<laughs> ทำไมซีดจังวันนี้ มาได้จ้าตำส้ม รอบเที่ยงค่ะส้มตำปูปลาร้า ซื้อมาจากตลาด ตามด้วยปลาดุกจ้าปลาดุกย่างแคบหมูนิดนึง เอาให้ลูกน้องกินเนาะ
ลูกน้องก็คือคุณแม่
ข้าวเหนียวจ้ะ มาเด้อมาเด้อบัดนี้นะ
อืม
ทดสอบ ชิมดูก่อนอร่อยไหม เป็นแปลกๆ
แม่รู้เสียง
ลดเสียงด้วยค่ะ ดุกย่างจ้าดุกย่าง ตัวสามสิบบาท แซ่บ มัน อร่อยอยู่ ร่วง <laughs> ทำยังไงจ้ะ อืม สั่งไม่ค่ะเผ็ดๆด้วยค่ะ เผ็ดของแท้
ซาลาเปาจ้า ลูกละยี่สิบเนาะ มีหมูสับมีครีมแล้วมีอะไรอีกนะ หมูสับไข่เค็ม หมูสับไข่เค็ม ไข่เค็ม ซื้อครั้งแรกก็
ปลาร้าไม่นัวเท่าไหร่
ต่อ อ่าอ่าอ่าก็ได้ก็ได้ นี่นี่เห็นว่ารู้จักกันนะเนี่ย กินแล้วไปบอกต่อด้วยนะถ้ามันอร่อยอ่ะ ไปกัน
คือเผ็ดเทนบัตร
เดี๋ยวจะถอดลูกตาแบบใหม่มาให้ดูค่ะ นี่ไงคะลูกตาแบบใหม่ นี่หลอดออกมาจากตรงนี้เลยค่ะ แม่ค่ะดูนี่สิคะลูกตา
อืมเผ็ด
จะไปตักน้ำมาให้ค่ะ
ไม่เป็นไร
ครับหมู
เมื่อกี้ไปแบงก์มา คนหลายหลาย ไปเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้พ่อ คนเยอะจริงๆสงสัยได้คิวรอบบ่ายรอบค่ำพุ่นละ ได้คิวคิวเจ็ดสิบว่าซั่นว่ะ นอนรอต่อไป <laughs> กลับมารอที่บ้านที่ทำงานกินข้าวรอ
แม่ค่ะน้องบอกเลยนะ เที่ยงทุกตอนเย็นเลย
อืม เดี๋ยวค่อยโทรไปถามแม่บ้านว่าถึงคิวที่เท่าไหร่
แม่คะแม่ออมอยากกิน ขนมปังทอดชุบไข่
ที่ไหน
น้องออมอยากกินขนมปังชุบไข่ทอด
ทำยังไงจ้ามะเขือเทศด้วย
อันนี้ไปซื้อมาจากเซเว่นค่ะ แพง
อร่อย
แพงมากเลยค่ะ
อือฮึ
อันนี้ รู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไร
อร่อย
โลก
ลูกโลกเหรอ
ค่ะเยลลี่ลูกตาลูกโลก
เค็ม เค็มมากปูดอง อืม เค็มแบบใต้ขนส่ง กินเฉย แซ่บ <laughs> มาเด้อมาเด้อแซ่บๆกันเมื่อเที่ยง โอ้ยเค็มมากโอ้ยเค็ม
เลือกขนม
เค็มแบบกัดลิ้นอ่ะ
ครับหมูกัดเป็นน้องออม แม่ไม่กินเหรอคะ
ใช่ค่ะ ปลาดุกย่างอร่อยอยู่หอม หอมมาก สมกว่ากับมะพัน ไม่อร่อยเลยปลาร้าไม่นัว ปลาดุกอร่อย มันหอม หอมมาก คันว่าบ่แซ่บก็กินอยู่จ้ะเพราะว่าซื้อมาแล้วเสียดายตังค์
อ๋อ
พอยัง
อืม
พอไหม
ไม่พอครับ
อืม อิ่มละ โคกสามสิบบาทจ้า ที่วังสะพุง โอเค อิ่มละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อืมข้าวอยู่ในปากไม่พูดนะคะ
บ๊ายบาย
ผู้ใดหิวก็นำมาได้จ้ามากินแซ่บๆน้ำกันจ้ะ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะอย่าลืมนะคะ ฝากด้วยนะรัตน์จ๋าพาแซ่บจ้ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ใครบ่กดติดตามระวังเด้อจ้า
ระวังเลยค่ะแม่
<laughs> ระวังไม่สวยไม่หล่อนะ
เอ๊ะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
ระวัง